อีก300 เมตรเลี้ยวขวา
สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นบรรยากาศของการเดินทางมาอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ครับเราก็
เลี้ยวขวา
มาเดินเที่ยวชมภายในวัด เขาทำเทียมครับอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับสำหรับวันแม่วันหยุดปีนี้นะครับ ก็จะมาเที่ยวชมแล้วก็ไหว้พระครับ อันนี้ก็จะเป็น
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
บรรยากาศ ถนนหนทางครับที่ จะมุ่งหน้าไปทางที่วัดเขาทำเทียมนะครับ
สวัสดียาม บ่ายๆครับ แถวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะมาวัด เขาทำเทียมนะครับ
ครับสำหรับวันแม่ปีนี้นะครับก็มาเดินเที่ยวชม แล้วก็ไหว้พระครับอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จากการเดินทางมาจากกทม ถึงวัดเขาทำเทียมก็ระยะทางก็ประมาณ100กว่ากิโลนะครับของการเดินทาง ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถ้ารถไม่ติดนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติครับทางขึ้น วัดเขาทำเทียมนะครับ ก็จะพา ท่านผู้ชมครับมาเที่ยวชมตามบรรยากาศตามทางก่อนครับก่อนที่ จะถึงวัด เขาทำเทียมครับ ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้ กินข้าวก่อนครับก่อนที่จะไปวัด ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าบริเวณวัดเขาทำเทียมนะครับ บรรยากาศของการจอดรถครับก็จะมีที่จอดรถ จอดได้หลายคันนะครับ ก็สามารถเดินทางมาเที่ยวชม แล้วก็ไหว้พระครับอยู่ที่วัดเขาทำเทียมนะครับ อยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสำหรับวันนี้ครับ ก็จะพาพี่น้องท่านผู้ชมครับมาเที่ยวชมบรรยากาศภายในวัดกันก่อนนะครับ
ครับส่วนอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยดอกไม้ธูปเทียนนะโยมนะ ปักธูปปักเทียนไว้ในกระถางพวงมาลัยที่ท่านใดขอพร อุทิศตอบกุศลไปถึงสาธารณะรวมทั้งดอกเทียนนะ ก็เจริญพรเชิญได้นะโยมนะ การสวดน้ำพระพุทธมนต์ถวายสังฆทาน มาตรการประชาสัมพันธ์นี้นะโยมนะท่านใดที่จะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ถวายสังฆทานเติมน้ำมันตะเกียง หรือทำบุญร่วมในโครงการใครมาทำบุญตรงนี้ตามจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ตามแต่ใส่ตู้ทรัพย์สมบัติมหาศาลท่านจะได้รับหลวงพ่อโตอู่ทองหนึ่งองค์ วันนี้วันเดียวเทศกาลนี้เทศกาลเดียวนะโยมนะใครมาทำบุญตรงนี้จะให้ทุกคนและลูกเด็กเล็กแดงให้หมด นะแจกให้ทุกคนเนื่องในวันแม่ ใครมาทำบุญที่ตรงนี้10 บาท20 บาทใส่ตู้ทรัพย์สมบัติมหาศาล ท่านจะได้รับหลวงพ่อโตอู่ทองหนึ่งองค์เป็นพระผงนะโยมนะ เป็นพระผงเตรียมให้เป็นอย่างดีก็เจริญพรเชิญได้ติดพระป่าลอยฟ้าได้ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีแล้วก็ไปติดพระป่าลอยฟ้ากัน ต่อบุญต่อกุศลต่อโชคต่อลาภต่อเงินต่อทองให้กับตนเอง คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ความ ตั้งใจสมความตั้งใจสมความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้สำเร็จเฮงๆรวยๆ เสร็จเรียบร้อยปักเทียนปักธูปไว้ในกระถาง ปักเทียนปักธูปไว้ในกระถางนำแผ่นทองปิดที่องค์หลวงพ่อ ตั้งใจกันมาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนนั้นนะ มีความรู้สึกยินดี อิ่มอกอิ่มใจครึ้ม ให้ทานกับขอทานต้องสถานพิจารณ์ดู อย่างไหนคนเชิดชูอยากให้อยู่รวมสังคม ให้ทานสำราญจิตทั่วทุกทิศคนนิยม ขอทานทุกกระทมทุกสังคมเอื้อมระอา ดูอย่างตาชูชก อย่าเลือกเป็นนายกหรือยาจก คิดดี ถ้าอยาก ดี อยาก เรื่องการ ทำอะไร ชีวิตเรา เราเข้าใจข้อคิดเยี่ยมมาก
ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นสะพานกระจกครับ ตอนนี้ก็ยังสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ การ มาเที่ยวชมแล้วก็ไหว้พระครับอยู่ที่วัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็สามารถมาเดินทางเที่ยวชมครับ บรรยากาศของการเดินทางมาวันนี้ก็จากกรุงเทพมาประมาณ100 กว่ากิโลนะครับ ด้านหน้าองค์พระพุทธรูปก็จะมี ภาพบรรยากาศสวยๆครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเก็บภาพถ่าย สวยๆนะครับ ที่เดินทางมาเที่ยวชมภายในวัดเขาทำเทียมอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่น้องท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสำหรับช่องน้อยๆของ wan khukhan ทีเฮดนะครับที่ได้พาพี่น้องท่านผู้ชมมาเที่ยวชมบรรยากาศในวัดเขาทำเทียม ครับสำหรับวันนี้ก็ลาพี่น้องท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ